อ่ะทักทายสบายดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนท่านหมอเพิ่นก็มาบอกแนะนำให้ย่างนำว่าซั่น อ่ะสิรายงาน อาการเพิ่น น้ำน่ะดูดออกไปแล้ว สิบเอ็ดลิตร น้ำนะออกไปแล้วสิบเอ็ดลิตร จักหน่อยจักเมื่อเนาะนางแพง อืม
สบายดีอีกรอบ
อืมเบิ่งสิไปทางหลานสาวบัดนี้ หลานสาวก็มา อืม อ่ะหลานสาวก็มาน้องสาว น้องสาวมาส่งข้าว น้องสาวมาส่งข้าวเบิ่งเด้อน่ะ มองเพิ่นเสียไว้เนาะ อ่ะถ่ายคลิปอีกเนาะอัปเดต
สบายดีพี่น้อง
อืมเอาฝึกย่างฝึกย่าง
ง่าย
อีนั่งนี่มาส่งข้าวลุง ใส่ลอย อ้าย ได้ได้จักคนเลยลูก
ผู้เดียวนี่แหละ
ผู้เดียวบ่ เอาไผซะได้ลูกตอนน่ะว่าได้สมาชิกใหม่ ไผอันเห็นสาวท่อนถ่ายตอนน่ะ
เอาอัน ทางอันเอ้ยน้องทั้งผัวคนแหละ
ลูก เออเนี่ยแน่น่ะว่าใส่ลอยโอ้จะมาคิ้วกง งามแท้นี่ฮะ คิ้วกงงามแท้นี่ฮะ ได้ลูกผู้เดียวใกล้บ่เฮือนไปนี่นะ
ไปบ่ไกลนะ
อืม โตได้มาส่งเขาเพิ่นยามเช้ายามแลง
แม่น
อืม ได้มาส่งเขาลุง อืม ลูกเจตวนใครมีของเล่นเนาะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตึม ซอยกันไปพี่น้องเอ้ย อดีต อดีตอัน สามีเจดำ แต่ก็เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อดีตสามีเจดำ ลูกหลานก็ยัง คิดเห็นคุณงามความดีก็มีเนาะพี่น้องเนาะ หลานก็มาส่งข้าว อืม อืมย่าง อืม สะอาดสะอ้าน
หนึ่งหา หนึ่งหา เอาคนเลยว่าไม่ซื้อ
อืม
หนึ่งพัน
อ้าวย่างตามก้นกันหยาบๆบัดนี้
อยากออกกำลังกาย
<laughs> ออกกำลังกายนำกันเบิดคู่คนบ่เดียวนี่ โอ้ย ย่างคุยบ่จังเพิ่นเนาะ จังบ่เมื่อย ย่างคุยกันไปนำ
ออกเรียนเป็นการก็คือเรียนเรียนนี้ น้ำเรียนเรียนนี้
อืม โอ้ยหลาน
หกโมงเจ็ดโมง
หลานสาวก็แนมมาหลานสาวก็
แปดโมง
เออแนมมาเนี่ยคิ้วโก่งข้างนอกเนี่ยนะ เอ้ย
จะสร้างเนาะ
เออ เออ
แต่ได้ลูกเป็นตัวแม่เนาะน้อยได้น้อยมันเลย
เออ เออ
มันเมื่อในเฮือนน่ะโอ้
อืม อืม เพิ่นแนมนำเพิ่นแนมนำลุง ท่านหมอว่าย่างย่างให้น้ำมันลงออกกำลังกาย
ยังก็เฮาไปนอนอยู่
เพิ่นสิดูดออกให้อีก
ก็
อืม
พันน่ะพันเนี่ยนี่ พันว่าเพิ่งไล่
เอาว่ามันคือว่าว่าพันเพิ่งไหลขึ้น
เออ
มันได้ว่า
พอแล้วว่าพัน วันนี้แหละโอ้ย มันมาพันเป็นตัวสัตว์เขาว่านะ
อืม
เอาพันเป็นตัวเลขซะ ข่อยเอาบ่เป็น
อืม
แล้วมามีผู้หนึ่งย่างมาในในข้างบ่นอนเฮาในเตียงเนาะ
เพิ่นเล่าความฝันให้อัน
อืม
นางแพงฟัง
เลยจดเลขให้หนึ่งห้าหก
หนึ่งหาเจ็ดทำบ่ได้
จาก
เป็นเอาสุด
หากกองก้นไม่ยิ่งผู้จดเลขนะ
<laughs>
เลข
อืม
เป็นมา
อืม
จาก
กองกุ้ง
บ่บ่กองก้นน่ะมันมาบัง เอาตัวเลขโลด
กองก้นไทย
อืม
ให้ไหนสิ
ใจ
เฮาไอ้ขี่รถมาน้ำเที่ยงมันต้องหลอก
ดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งที่ว่า
หาเหียน
ดูดน้ำออกแล้วเบาเนาะ
แมวน่ะได้ยังขึ้นลักหัวโดดมาใส่โหลดเฮา
ย่างได้ เมื่อที่ไปเยี่ยมอยู่ในเฮือนน่ะจนย่างบ่ได้
แหลนเขาห้องแล้วเฮาเป็นป้า
มื้อนี้นะ
อือ
แมวอย่างแมวแดงแมวดำ
แมวแมวลาย เวลาเจออกเสือเลยอะ
ย่า
จ้ะ มาหักซื้อแมว
ไม่เขาออกเลือดกัน ทุนหกสี่หก
อืม
เอาเอา
คันบ่อยากถือแดดก็ย่างวนมาทางพี่ก็ได้ พี่ อืม อืม ย่างวนแถวนี่ คักคักได้อันนี้ก็ ร่มรื่นดี
นี่แต่ต้นพอกอากาศ
อืม
เด่นของต้นอากาศพอกอากาศ
พอกอากาศบ่นี่
อืม
อันนี้ได้
อยากได้เด้
บ่ ต้นพอกอากาศนั้นต้นใบใหญ่ๆพวกเขียวๆ
โอ
อยากได้เด้วะ
้
อยากรวยเด้
โอ้ย อยากรวยเด้ปะวะ <laughs> อ่าฮะ อยากได้ผัดเว้าตัวเองอีกอยากมีรายให้อยากได้รายตายอีกค่ะ อืมพายางต้องครึ่งอ่ะนะพี่น้อง ต้องให้เมียครึ่งไว้ยันลังเถื่อยันหัวเข่าอ่อน โอ้ยจังใดก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ไปทางไอ้แม็กทิวเด้อเคสนี่ที่ว่าเพิ่นมีจิตใจเมตตา ซอยชีวิตลุงพามเนาะให้เงินค่าปิ่นปัว รวมทั้งเบิดก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันกับห้าสิบเหรียญ หนึ่งพันดอลลาร์กับห้าสิบเหรียญ เป็นเงินบาทก็ สามหมื่นกว่าบาทนะ เนาะสามหมื่นกว่าบาท ถ้าเป็นเงินกีบก็สาวกว่าล้านละ รวมกัน ถือว่าโอ้บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาเพิ่นซอยนี่ บ่มีบ่มีอันไผได้พี่น้องเนาะสิมาซอยเนาะ ซอยหลายหั้นนะไผก็บ่มี บ้านเฮาพี่น้องก็ซอยแล้วถามเพิ่น พี่น้องก็ซอยเบิดผู้หมื่นกว่าบาทว่าซั่น อ้ายน้องก็ซอยเบิดแหละตั้งครอบครัวป่วยมานี่ หกเดือนล่ะ อืออ้ายก็ซอยน้องก็ซอยว่าซั่น หลานก็ซอย ซอยเขาก็บ่มีซอยติบัดนี้เขาก็ทำงานทำการเนาะ มีภาระแต่ละผู้ละคนก็ได้ซอย เบิดหลายแหละคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ เบิดเกือบสองแสนเลยสองแสนบาท แสนกว่าเกือบเข้าสองแสนยังบ่เซาก็เลยไปนั่งซื่อๆบัดนี้ บ่มีเงินปิ่นปัว อืม นะย่างช้าๆก็ได้อย่าย่างไวมันเมื่อย อืมย่างช้าๆ ก็ขอขอบใจอ้ายเด้อที่ให้ให้ป้าเม้าเป็นสะพานบุญให้ ที่ให้ป้าเม้ามีโอกาสได้ ทำความดีความงามเนาะปกติก็มักอยู่แล้วเนาะเฮ็ดความดีแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามกำลังเหือแฮงของเฮา แต่นี่เพิ่นก็ให้มานี่ก็ถือว่า สุดยอดอีหลีเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดคุณงามความดี เพิ่มเข้าไปอีกเนาะช่วยเหลือชีวิตคนนี่มันใช้เงินเนาะพี่น้องเนาะ ปิ่นปัวนี่ใช้เงิน ขอบมกขอบใจอ้ายหลายๆจังใดก็ได้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ก็หลายคู่หลายคนแหละเนาะที่ว่า เคยถ่ายเคสผ่านมา สิเป็น ป่วยบ่หรือว่างานเฮือนบุญเฮือนดีหรือว่า สร้างสาพัฒนาก็ซอยพี่น้องเนาะ บ่ผู้หนึ่งก็ผู้หนึ่งยื่นมือเข้ามาซอยก็ถือว่า ป้าเม้าก็ดีอกดีใจ ที่ว่ามีผู้ใหญ่เมตตาป้าเม้าเนาะป้าเม้าก็เป็นกระบอกเสียง แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เห็นเนาะแล้วก็ถือว่าได้รับ ได้รับการตอบสนองก็คือตามสมควรเนาะ สมควรอีหลี แล้วก็ดีมาหลายคนแล้วเนาะ พัฒนาก็มาหลายบอนแล้ว ถือว่าดีเนาะ ยกความระดับเป็นอยู่เนาะคันว่าถึงอยู่กะ <laughs> เออ ท่านหมอก็มีแต่ผู้จบๆงามๆท่านหมอก็ได้ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีเบิดทุกท่านทุกคน ขอให้สวงให้เศร้าลุงพามก็ได้